สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับกิฟนะคะร้าน Koffee Mart ศูนย์รวมอุปกรณ์กาแฟแบบครบวงจรนะคะ วันนี้นะคะกิฟไม่ได้มารีวิวสินค้าหรือแนะนำเครื่องบดหรือเครื่องปั่นนะคะกิฟจะมาขอนำเสนอนะคะโซนต่างๆของร้าน Koffee Mart ค่ะ ว่ามีเครื่องบดเครื่องชงรุ่นอะไรขายบ้างนะคะ และอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆ ที่เรามีจำหน่ายนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆทำความรู้จักแล้วก็มาเลือกซื้อที่ร้านได้ค่ะ ไปกันเลย เมื่อเข้ามาถึงนะคะโซนนี้นะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราจะโชว์เครื่องนะคะแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์กาแฟแบบนี้ นะคะ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้านะคะ ชงกาแฟชิมหรือถ้าคุณลูกค้าอยากชิมกาแฟอะไรต่างๆ ที่เราคั่วเนี่ยเราก็สามารถชงแล้วก็ให้คุณลูกค้าชิมได้เลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มโซนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ โซนแรกนะคะที่เราจะเจอเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวโชว์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องบดนะคะ แล้วก็เครื่องชง2หัวนะคะ ที่จะมี2แบบแบบนี้นะคะ คือเราจะตั้งโชว์ให้คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นเครื่องบดแบบไหนที่จะเอามาแบบว่าจับคู่กับเครื่องชงตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกแบบตามที่คุณลูกค้าชอบได้เลยนะคะ ต่อมานะคะโซนต่อมาค่ะ เราจะมาอยู่ทางโซนนี้นะคะ โซนนี้ของเราก็จะเป็นแบบเครื่องชง1หัวนะคะ แต่ว่าเป็นระบบแบบปั๊มโรตารี่นะ เป็นเครื่องใหญ่แต่ว่ามาในฟังก์ชันหัวเดียวค่ะ เราก็จะตั้งคู่กับเครื่องบดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเครื่องบดเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถเลือกแบบนะคะ ที่เป็นสีอื่นหรือว่าเป็นรุ่นอื่นได้เลยตามใจคุณลูกค้าค่ะ กลับมานะคะ อีกฝั่งนึงอะค่ะ ก็จะเป็นโซนเครื่องบดเครื่องชงเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นโซนลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราอยากจะนำเสนอมากเลยนะคะ ก็คือจะเป็นโซนนี้ของเราค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่จะให้คุณลูกค้านะคะ มานั่งนะคะ เลือกเซตเครื่องชงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ โซนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่โซนเครื่องบดเครื่องชงตัวเล็กกันก่อนนะคะ เครื่องชงนะคะ โซนนี้จะเป็นเครื่องชงรุ่นเล็กนะคะสำหรับการเปิดร้านที่ระดับเริ่มต้นเนาะชงไม่เกิน30แก้วต่อวันนะคะ เราก็จะมีเครื่องชงแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องบดไซส์เล็กอะค่ะที่เป็นถัดลงมา คุณลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เลย แล้วก็จับคู่กันตามใจคุณลูกค้าได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบดระดับไซส์กลางนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเอาไป mix กับเครื่องชงไซส์กลางต่างๆ ได้นะคะ คือมีอยู่3แบบคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยจ้ะ โซนต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนเครื่องชงนะคะ เครื่องชงตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นของเราที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ2 boiler ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นระบบ1 boiler นะคะ ตัวนี้ก็คือหน้าตาจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นระบบ2 boiler เนาะ ตัวนี้จะเป็นระบบ1 boiler ค่ะ โซนต่อมาจ้ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นโซนเครื่องปั่นของเราเอง โซนฝั่งนี้นะคะจะเป็นโซนเครื่องปั่นฝาครอบทั้งหลายแหล่นะคะ ที่เรามีจำหน่ายในร้าน Koffee Mart ค่ะ เราไปเริ่มที่โซนต่อไปกันเลยเนาะ โซนต่อมานะคะก็จะเป็นโซนนี้ค่ะ โซนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ iMix ของเรานะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าทุกท่านก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวนี้นะคะ เครื่องปั่นรุ่นนี้ซึ่งเป็นเครื่องปั่นรุ่นที่เราขายดีมากๆ แล้วก็ราคาย่อมเยาวประสิทธิภาพนี่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่อมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ iMix เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นเครื่องปั่นอีกรุ่นต่างๆนะคะ ที่เรามีวางจำหน่ายไว้ในร้านเรา แล้วก็เป็นแบรนด์ของเราค่ะ โซนต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเครื่องบดตัวรุ่นใหญ่ ๆนะคะ ก็จะเป็นรุ่นมินินะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มันจะมี2สีนะ จะมีสีดำและสีขาวนะคะ แต่ที่เราโชว์เราจะโชว์เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เครื่องบดไซส์ใหญ่ ๆ ต่างๆ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีจำหน่ายในเว็บไซต์ Koffee Mart นะคะ โอ้แต่ว่าเราแนะนำว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจเครื่องบดต่างๆ หรือเครื่องปั่นที่เรารีวิวค่ะ แนะนำว่าก่อนสั่งซื้อโทรเข้ามาเช็คสต็อกเช็คสีกับทางแอดมินของเราก่อนนะคะ ต่อมานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวกิฟจะพาไปดูอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ พวกแก้วตวงแก้วช็อตหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในบาร์แล้วก็แปรงทำความสะอาดต่างๆนะคะ ที่เรามีวางจำหน่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนนู้นค่ะค่ะ เราก็จะมาแนะนำเริ่มโซนต่างๆนะคะ ว่าร้านของเรานะคะมีขายนะคะสินค้าอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่โซนนี้เลยนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับการบีบบรรจุนมข้นนะคะ นมข้นจืดนะคะ จะมีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะ ต่อมาชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวปั๊มฟองนมค่ะ ก็จะเป็นแบบ manual นะ แล้วชั้นต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ตีฟองนมไฟฟ้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นแบรนด์ของร้าน Koffee Mart นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นโซนนี้ โซนนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแก้วตวงและแก้วช็อตต่างๆนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ตวงแบบพลาสติกนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ของเราเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ใส่แก้วกาแฟนะคะ เป็นแบบต่างๆนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเลือกตามแบบที่คุณลูกค้าชอบได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นโซนต่อไปค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวถังนะคะ เป็นถังต้มน้ำร้อนแล้วก็เป็นถัง cooler นะคะ ที่เอาไว้บรรจุชาหรือกาแฟนะคะ ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะอยู่โซนด้านนี้ค่ะ โซนต่อมานะคะก็จะมาเป็นโซน drip นะคะ โซน drip จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นแก้ว drip ต่างๆนะคะ เป็นรูปแบบที่หลากหลายนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวบดกาแฟแบบมือหมุนค่ะ ที่มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ก็คือคุณลูกค้าสามารถเลือกได้แบบตามที่คุณลูกค้าถูกใจเลยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษกรองนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นทรง ตูดตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นทรง V แบบนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งไซส์ 1-2 cup แล้วก็ 2-4 cup ค่ะ ต่อมาโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแก้วโหลกรองนะคะ ที่บรรจุตัวกาแฟที่ drip แล้วอะค่ะ ก็คือจะอยู่โซนด้านนี้ทั้งหมด ต่อมาชั้นที่ 2 ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น pitcher ค่ะ เป็นไซส์ 350 cc และ 600 cc นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตัวนี้เป็นหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ที่ร้าน Koffee Mart เนี่ยเรามีหลายแบบนะคะ ให้เพื่อนๆหรือคุณลูกค้าเนี่ยมาเลือกชมได้ตามแบบที่ถูกใจเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน moka pot ของเรานะคะ ก็จะมีไซส์ทั้ง 3 cup 6 cup นะคะ มีทั้งแบบอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็แบบสแตนเลสค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ไอมิกนะคะ เป็นแบรนด์ของร้าน Koffee Mart เหมือนกันนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะก็จะเป็นกา drip นะคะ ก็จะมีไซส์ทั้ง 300 และ 600 นะคะ ก็ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเติมน้ำร้อนนะคะ ไม่ได้เป็นแบบต้มน้ำนะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปกันเลยนะคะโซนต่อมานะคะที่เราจะแนะนำเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอุปกรณ์การปัดนะคะ แล้วก็การล้างนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การตกนะคะ แล้วก็เป็นช้อนต่างๆนะคะ ที่มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ก็คือสามารถเลือกซื้อได้เลยนะ อันนี้เป็นแบรนด์เอสเปรสโซ่นะคะ ขอฝากนิดนึงเป็นแบรนด์น้องใหม่ของเรานะคะ โซนต่อมานะคะก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ เป็น จุกปิดโซดานะคะแล้วก็เป็นปากกาลาเต้นะคะ ที่หนีบปากถุงเป็นอุปกรณ์แบบว่ายิบยิบย่อยๆต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการชงกาแฟเนาะแล้วก็ทำชาไข่มุกด้วยค่ะ โซนต่อมานะคะที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นโซนกา drip นะคะของบูวิสต้านั่นเองนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายสีนะคะ ชั้นต่อมาเลยค่ะ ก็จะเป็นขวดวิปครีมนะคะ ซึ่งก็จะมีไซส์ครึ่งลิตรและ 1 ลิตรค่ะ ต่อมานะคะ โซนนี้นะก็จะเป็นคอกากแบบลิ้นชักนะคะ แล้วก็มีคอกากแบบตั้งพื้นด้วยนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกแบบที่ถูกใจได้เลยนะคะ ต่อมาโซนนี้ค่ะจะเป็นโซน tamper นะคะ หลากหลายไซส์ต่างๆนะคะ ซึ่งเรามีตั้งแต่ไซส์ 51 มิลนะคะ ถึง 58 มิลเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยอาจจะดูรกนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีหลายไซส์หลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองชอบแล้วถนัดมือได้เลยนะคะ ต่อมาโซนนี้ค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ ด้ามชงนะคะ เป็นอะไหล่เนาะแล้วก็จะเป็นตะแกรงนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถหาเทียบไซส์หรือว่ามาซื้อที่นี่ได้นะคะ ต่อมาจ้ะอันนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับคอกากค่ะ แต่ว่าเป็นคอกากแบบขนาดเล็กนะ เอาไว้ตั้งแบบข้างๆเครื่องสำหรับเครื่องเล็กอะค่ะ ที่เราไม่ได้ต้องใช้แบบเป็นคอกากใหญ่เหมือนลิ้นชักเมื่อสักครู่ เราก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเป็นทีมงานของ Koffee Mart นะคะ ศูนย์รวมอุปกรณ์กาแฟแบบครบวงจรนะคะ เป็นทางแอดมินแล้วก็เป็นเซลล์ค่ะ ก็จบไปนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับการแนะนำโซนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดเครื่องชง แล้วก็เครื่องปั่นนะคะ รวมถึงอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบาร์หรือว่าการทำความสะอาดนะคะ ที่ร้าน Koffee Mart ศูนย์รวมอุปกรณ์กาแฟแบบครบวงจรเรามีจำหน่ายนะคะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ไปอะค่ะกิฟก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอ้อและอีกอย่างหนึ่งค่ะ จากที่เรารีวิวไปเมื่อสักครู่หรือแนะนำโซนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดเครื่องชง หรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆถ้าคุณเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Koffee Mart ของเราได้เลยค่ะ จากนี้นะคะกิฟก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ